มาถึงพี่พยับแล้วผมว่ายน้ำไปจากฝั่งนู้น ได้ปลานิลมาตัวหนึ่งนะครับโอ้
ก็ได้ตัวเดียว
ปกติได้กี่ตัวพี่
ปกติก็ได้ประมาณสักสิบกว่าตัวแหละ
สิบตัว กางข่ายทิ้งไว้แล้วก็
กลางคายที่ไว้ก็ไล่
ไล่ไปเรื่อย
ไล่ไล่เลย ไล่ให้ปลามัน
ๆตกใจ
ตกใจก็หาตะข่าย
นี่หืม แล้วนี่กางข่ายทิ้งไว้ตลอดเลยป่ะครับทุกวันเลย
ทิ้งทิ้งตลอดเลย
ไม่มีใครมาแอบกู้ไปนะครับ
ไม่มีหรอก แล้วแต่ใครจะเอามาหากินก็
กางเอาเอง
กางเองทำเองใช้เองก็ ไปไล่เองแบบเนี้ย
ครับ
เขาไม่ว่ากันหรอก
แล้วมีมีกี่ อ่างเก็บน้ำครับที่นี่ที่ทำได้
มีที่เดียวนี่แหละ
ที่เดียว แล้วตามตามแม่น้ำอะครับมีไหมครับแม่น้ำเป้ยเนี่ยครับ
น้ำน้ำเปื่อยก็ มีแบบฝายฝายน้ำล้นฝายเนี่ย
ได้ไหมตรงนั้น
นะ
มีไหม
มันมันไม่มี
เหรอ
มีที่เดียวนี่แหละ
แล้วแล้วปลาตอนนี้ลดลงจากเดิมไหมครับ
รถรถลงรถลดเยอะมาก
หาไปกินไปเรื่อยก็ลดลงลดลงนะ
เออรถรถเลย มันมันไม่ปล่อยเนาะ
อืมอีกหน่อยจะหาที่ไหนเนี่ย
ก็ไม่มีที่หาที่ไหน
ซื้อเขากิน
ซื้อกิน
อีกหน่อยเปิดเป็นด่านถาวรก็สบายแล้วครับทำพวกธุรกิจท่องเที่ยวอะไรไป
ครับครับ ครับ
โหนี่ว่ายทนน้ำมากเลยเนี่ย ผม ถ้าทางวันนี้จะได้ตัวเดียวหรือเปล่าครับเนี่ย เฮ้ย
คงคงจะได้เยอะ
อ่าทำไมอ่ะ
อันนี้นี่กำลังกับดักไก่มีมีอยู่ไอ้เก็บที่เดียวอยู่
อ๋อนี่กำลังกู้กู้ไปทางนู้นเรื่อยๆใช่ไหม
กูที่เดียวเออยังยังสองที่
อีกที่หนึ่งอยู่ไหนครับ
อีกที่นึงอยู่อยู่ตรงนี้
อ๋อ
อีกที่อยู่ตรงต้นตรงนั้น
อ๋อเดี๋ยวผมตามไปดูด้วยเลยโอเคครับ
เออได้
<laughs> สนุก เดี๋ยวพี่พยับ
เลย
พี่พยับเต่าปูรูเนี่ย ถ้าเกิดผมจะไปหาคืนเนี่ยไปหาได้ที่ไหนบ้างอะมันมีโอกาสได้เห็นไหม
มันไม่มีโอกาสหรอก
เหรอ
ไม่มีโอกาส
อย่างในหนองน้ำนี่มีสักกี่ตัวเนี่ย
เรา เรา เราเราต้องไปไปไป ไปหาไปส่องดู
ส่องส่องแถวไหนอะฮะ
อืมไปส่องแถวไอ้ในในป่าในหุบเขาเนี่ย
เหรอ มีพรานเขาเขาชำนาญเรื่องนี้ไหม
มีอยู่มีอยู่มี
แล้วเขาเคยหาได้ไหม
เคยหาได้
คือ เขาไปหามาจับกินหรือว่าเขาไปทำอะไรครับ
เขาเขาจับมา ขาย
จะมาขาย
จับมาขาย
คนในหมู่บ้านนี่ปะครับ
ครับคนในหมู่บ้านเนี่ย
อืม
จับมาขายให้ หน่วยอนุรักษ์
แต่เขาก็จับได้ดิตอนนี้เขายังจับอยู่ไหมครับ
จับอยู่จับอยู่มีก็มีอยู่ คนเคยไปก็มีอยู่
ไปแล้วได้ทุกครั้งไหม
ได้
ได้ทุกครั้งเลยเหรอ
ได้ทุกอย่างได้ทุกครั้ง แต่หลวงหลวงยันไม่
อะไรนะครับ
ไม่ได้ไปหา
แต่หาเป็นใช่ไหม
หาเป็นแต่ไม่ได้ไป
เวลาหาทำยังไงครับวิธีการ
ก็ ไป ส่องตามห้วยเนี่ย
ส่องตามห้วย
ส่องตามห้วย
ตุแล้วก็ มันมันจะออกมาเป็นยังไงอะ
มัน มันก็ออกมาทำมาหากินธรรมดาน่ะ กินปูกินหอย
อือฮึ เราก็ไปจับเลยวิธีการจับเขาจับยังไงจับหางป่ะ
จับ จับหมดตัวเลย
จับหมดตัวไม่กัดเหรอ
ไม่กัดหรอก จับตัวเลย
เต่าอย่างนี้ไม่กัดคนเหรอครับ
ไม่กัดแต่แต่ ไปไอ้ทิ่ม
อย่า
ไอ้ทิ่มทิ่มหัวก็จับอยู่ไอ้กัดกัดอยู่
คืออย่าไปจับหัวมันละกัน
ไปจับหัวเลยก่อน
<laughs> จะมีใครบ้าไปจับหัวเต่า <laughs> เต่าปูรู สมัยก่อนนี่ชาวบ้านเขาเอามาทำอะไรกินอะไรครับเต่าปูรู
เขาไปแกงแค
แกงแคเต่าปูรู
แกงแค
อื
แกงแคแกงส้ม
ม ครับสมัยนี้กับสมัยก่อนนี้มันเยอะมันน้อยลงยังไงครับเต่าปูรู
โอ้สมัยก่อนเยอะ
เหรอ เอ้ยเขาว่าเต่าปูรูมันปีนต้นมะพร้าวได้จริงไหมต้นไม้
อืมไม่มี
ไม่มีเหรอ
ไม่มี
มีคนเคยเห็นนะผมคุยกับ
เออ
เออพ่อพ่อหลวงอ่ะเขาบอกเขาเคยเห็นเต่าปูรูปีนต้นไม้ตอนเด็กๆมันเป็นแบบสัญชาตญาณของสัตว์เวลาที่มันจะ อวดตัวเมียอะไรแต่บอกว่าหายากมาก เดี๋ยวผมต้องหาวิธีว่าจะเห็นเต่าปูรูชัดๆสักทีนะครับ ถ้าเป็นไปได้แล้ว
ถ้าเป็นไปได้ก็เออนะฮะ
หาให้ดูเลยดิคืนนี้
ไหนดู
คืนนี้ไปหากันไหม ฟังดูก่อน
ลองดูดู
ดูก่อนนะกันนะเผื่อเหนื่อยนะ พักผ่อนได้ ผมเริ่มหนาวแล้ว เริ่มหนาวแล้วครับขนาดอยู่บนห่วงยางนี่นะ หนาว